สถานการณ์การค้ามนุษย์ของไทยในปัจจุบันเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะก็ต้องเล่าว่า2ปีที่ผ่านมาเนี่ยเรามีสถานการณ์โควิด -19 นะคะดังนั้นเนี่ยการค้ามนุษย์กับการบังคับใช้แรงงานในรูปแบบต่างๆเนี่ยก็ปรับเปลี่ยนไปนะคะ
ค่ะ
ไปเป็นรูปแบบของการค้ามนุษย์ในช่องทางออนไลน์มากขึ้น แล้วก็รูปแบบการค้ามนุษย์ที่ระยะ2ปีที่ผ่านมาที่เราเผชิญกับสถานการณ์โควิดเนี่ยก็พบว่ามีเรื่องของการล่อลวงไปค้าประเวณีแล้วก็ไปใช้ในช่องทางออนไลน์ในการติดต่อสื่อสารกันนะคะ
ค่ะ ค่ะ
มีเรื่องของการแสวงหาประโยชน์ทางเพศออนไลน์มีเรื่องของการหลอกเด็กผู้ชายเด็กผู้หญิงแล้วก็ผู้หญิงเนี่ยมาผลิตสื่อลามกอนาจารนอกจากนั้นเนี่ยยังมีเรื่องของการหลอกลวงโฆษณาจัดหางานผ่านช่องทางสื่อสังคมต่างๆเพื่อที่จะชักชวนให้คนไทยเนี่ยไปทำงานต่างประเทศเช่นไปเป็นแก๊ง call center อย่างเงี้ยค่ะซึ่งที่ผ่านมาจะเห็นว่าเรามีประเด็นเรื่องของการหลอกลวงแบบเยอะมากแก๊ง call center อะไรต่างๆเยอะมาก
ค่ะ
ในขณะเดียวกันเนี่ยประเทศไทยเนี่ยเมื่อช่วงแรกๆตอนที่มีโควิดเข้ามาใหม่ๆเนี่ยเราต้องปิดชายแดนเพื่อที่จะไม่ให้มีการเข้าออกเนาะของเชื้อโรคต่างๆเนี่ยก็ทำให้ส่งผลต่อการลักลอบเข้าเมืองอะไรต่างๆก็ลดลงไปด้วยนะคะก็เลยทำให้คดีที่เราไปจับกลุ่มผู้ที่กระทำความผิดฐานค้ามนุษย์ลดลงก็ส่งผลอีกให้สหรัฐอเมริกาเนี่ยมาจากลำดับประเทศไทยเนี่ยลดลงไปมาเป็น
ค่ะ
Tier 2 Watch List นะคะ
ค่ะ
ซึ่งก็ต้องบอกว่าสถานการณ์ที่ผ่านมาเนี่ยถามว่าการค้ามนุษย์เนี่ยยังมีอยู่ไหมยังมีอยู่นะคะแต่ว่ารูปแบบเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปจากการค้ามนุษย์ในรูปแบบเดิมๆเนี่ยมาเป็นออนไลน์มากขึ้นค่ะ
ค่ะท่านคะแล้วอย่างในส่วนของพม.เองเนี่ยมีส่วนในกลไกในการปราบปรามการค้ามนุษย์ยังไงบ้างคะ
ในส่วนของพม.เองเนี่ยนะคะเราไม่ได้เป็นกลไกหลักในการทำหน้าที่ในการปราบปรามการค้ามนุษย์นะคะ
ค่ะ
จะทำหน้าที่ในการคุ้มครองสวัสดิภาพผู้ที่เป็นผู้เสียหายจากการค้ามนุษย์ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ทำงานภายใต้พรบป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์ปี 2551 นะคะ
ค่ะ
แล้วก็กลไกที่ทำเนี่ยเราก็ทำใน3เรื่องหลักเรื่องแรกก็คือเรื่องของการคุ้มครองช่วยเหลือในทุกมิติซึ่งผลการทำงานที่ผ่านมาเนี่ยเราให้การคุ้มครองผู้เสียหายทั้งหมดเนี่ยนะคะในปี
ค่ะ
2564 เนี่ยถึง 354 คนใน 354 คนเนี่ยก็จะมีทั้งสมัครใจนะคะที่เข้ามาอยู่ในกระบวนการคุ้มครองของสถานคุ้มครองผู้เสียหายจากการค้ามนุษย์และก็มีบางส่วนที่อยากจะกลับไปอยู่ที่ภูมิลำเนาหรือบ้านของตัวเองซึ่งทางเจ้าหน้าที่พม.เนี่ยก็ต้องประเมินความปลอดภัยก่อนที่เขาจะกลับไปที่บ้านนะคะแล้วก็กระบวนการในการคุ้มครองก็จะต้องต่อเนื่องมาแล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ได้ให้ความช่วยเหลือคนไทยที่ถูกหลอกลวงไปต่างประเทศว่ามีการหลอกลวงไปประเทศกัมพูชาเนี่ยเฉพาะปลายปีจนถึงปัจจุบันเนี่ยมีผู้เสียหายกว่า
ค่ะ ค่ะ
150 คน แล้วก็กระจายอยู่ใน 45 จังหวัดทั่วประเทศนะคะ
ค่ะ
ซึ่งในส่วนของที่2นะคะที่จะเรียนก็คือว่าเป็นเรื่องของการช่วยเหลือแล้วก็เยียวยาอย่างต่อเนื่องคือเมื่อเราได้รับการคุ้มครองผู้เสียหายใช่ไหมคะ
ค่ะ
เราก็จะต้องทำหน้าที่ในการปรับเปลี่ยนวิธีคิดปรับเปลี่ยนพฤติกรรมปรับเปลี่ยนให้ผู้เสียหายเนี่ยได้รับการฟื้นฟูมากที่สุดแล้วก็ได้มีการปรับอาชีพใหม่ที่ไม่ต้องตกไปเป็นผู้เสียหายซ้ำไม่ต้องไปถูกหลอกอีกนะคะเราก็เน้นเรื่องของการฝึกอาชีพแล้วก็เยียวยาในเรื่องของสภาวะจิตใจแล้วก็เรียกร้องค่าสินไหมต่างๆซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยก็มีมูลค่าที่เราไปทำงานในด้านการเยียวยาเนี่ยกว่า
ค่ะ
4 ล้านบาทแล้วก็การเรียกร้องค่าสินไหมก็กว่า
ค่ะ
21 ล้านบาทนะคะ
ค่ะ
ส่วนอีกส่วนหนึ่งเนี่ยต้องเรียนว่าเป็นเรื่องที่ใหม่มากที่เกิดขึ้นภายหลังจากที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยปรับสถานการณ์การค้ามนุษย์ของเราจาก Tier 2มาเป็น Tier 2 Watch List เนี่ยนะคะก็จะมีข้อเสนอแนะอะไรเยอะมาก
ค่ะ อืม
ประเด็นหนึ่งที่เราปรับตัวขึ้นมาแล้วก็ทำงานร่วมกันกับภาคีเครือข่ายก็คือเรื่องของกลไกการส่งต่อระดับชาติหรือที่เรียกว่า National Referral Mechanism นะคะ
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะมีกระบวนการในการที่จะเข้าไปทำงานกับผู้ที่อาจจะตกเป็นผู้เสียหายอยู่ 4 ขั้นตอน ตั้งแต่เรื่องของการเผชิญเหตุหรือการรับแจ้งเหตุ เมื่อรับแจ้งเหตุเสร็จแล้วเนี่ยก็จะมีขั้นตอนของการเข้าไปคัดกรองในเบื้องต้นนะคะ แล้วก็คัดแยกผู้เสียหายจากการค้ามนุษย์
ค่ะ
จากนั้นก็เข้าสู่ในกระบวนการคุ้มครอง
ค่ะ
ทีนี้ในช่วงแรกๆเนี่ยค่ะ เนื่องจากว่าผู้เสียหายเนี่ยต้องเรียนก่อนนะคะว่าผู้ที่ถูกล่อลวงเป็นผู้เสียหายจากการค้ามนุษย์เนี่ยก็ถือเป็นการละเมิดสิทธิมนุษยชนที่แบบแย่มากที่สุดนะคะเพราะว่าเขาถูกทำร้ายทั้งร่างกายจิตใจ บางคนเนี่ยเป็นกรณีทางเพศก็คือถูกทำร้ายทางเพศด้วย
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยก็จะต้องให้บริการในช่วงแรกเนี่ยโดยคำนึงถึงบาดแผลในจิตใจของผู้ที่เป็นผู้เสียหายก่อนนะคะ
ค่ะ
ที่คลายเรื่องของความทุกข์ใจนะคะ เรื่องของบาดแผลทางร่างกายนะคะ ถ้าเกิดถูกทำร้ายมานะจนกระทั่ง พร้อมจริงๆที่จะให้ข้อมูลต่างๆ อันจะนำไปสู่การดำเนินคดีเนี่ยเราก็ถึงค่อยที่จะเข้ามาพูดคุยในรายละเอียดกัน ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ถือว่าอยู่ในช่วง reflection period หรือว่าช่วงฟื้นฟูและไตร่ตรอง ซึ่งก็เป็นการเสนอแนะของสหรัฐอเมริกาเช่นกันนะคะ
อันนี้
นอกจากนี้เนี่ยค่ะ
ค่ะ
ก็จะมีเรื่องของการพัฒนาศักยภาพผู้เสียหาย การให้อิสระเป็น freedom of movement คือให้อิสระของผู้เสียหายเนี่ยที่สามารถที่จะไปทำงานนอกสถานคุ้มครองได้ รวมถึงการให้อิสระในการโทรศัพท์กลับบ้าน แต่ยังไงก็ตามก็ต้องมีเจ้าหน้าที่เนี่ยช่วยดูแลอยู่ด้วย เพราะว่าบางทีก็อาจจะมีผู้ไม่ประสงค์ดีนะคะที่โทรศัพท์เข้าหากันนะคะก็ถือเป็นเรื่องของการทำงานใหม่ๆ
อืมค่ะ
รวมถึงการทำงานกับภาคีเครือข่ายระหว่างประเทศและก็ในประเทศด้วยค่ะ
อันนี้ก็คือแนวทางที่ก่อนหน้านี้เราได้ไปเสนอแนวทางแก้ไขปัญหาการค้ามนุษย์ที่ทางสหรัฐก่อนที่จะมีการ พิจารณาจัดอันดับรายงานสถานการณ์การค้ามนุษย์ใช่ไหมคะ แล้วก็เขาก็ได้มีการเสนอแนวทางต่างๆเพิ่มเติมเข้ามา
ค่ะ เขาเสนอมา15ข้อค่ะ
อืม
ซึ่งใน15ข้อเนี่ยมันเป็นมิติที่เกี่ยวข้องกับการปราบปรามดำเนินคดีซึ่งตำรวจต้องเอาไปทำด้วยนะแล้วก็เป็นเรื่องของการป้องกันที่กระทรวงแรงงานกับเครือข่ายต้องไปทำด้วย
ค่ะ อืม
แล้วก็ในส่วนที่ได้เรียนไปเมื่อสักครู่นี้เนี่ยเป็นมิติของการคุ้มครองนะคะ
ค่ะ
เราก็ไปพบกันกับทางสหรัฐอเมริกาเนี่ยมีการแลกเปลี่ยนข้อมูลกันแล้วก็มีการแชร์ประสบการณ์ในการทำงานและพูดถึงเรื่องของแนวทางความร่วมมือในการยกระดับประสิทธิภาพในการดำเนินการป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์และการบังคับใช้แรงงานแล้วก็มีการพูดถึงอุปสรรคต่างๆมีข้อท้าทายใหม่ๆอะไรบ้างทีนี้ในช่วงการหารือเนี่ยค่ะผู้แทนไทยเนี่ยก็ได้แลกเปลี่ยนแล้วก็ได้พูดถึงว่าเราเนี่ยก็มีการปฏิบัติที่เป็นเลิศนะแล้วก็ยกระดับการทำงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมีการเพิ่มประสิทธิภาพเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานแล้วก็เราปฏิบัติต่อผู้เสียหายโดยคำนึงถึงบาดแผลทางจิตใจเป็นหลักซึ่งสหรัฐอเมริกาก็ให้ความสนใจนะคะแล้วก็เขาก็แนะนำหลายเรื่องเลยแล้วก็จะมีการทำงานเรื่องของนวัตกรรมหรือเทคโนโลยีใหม่ๆที่จะทำงานร่วมกันด้วยค่ะ
ค่ะ อืมค่ะเดี๋ยวหลังจากนี้ก็คงต้องรอดูนะคะว่าทางสหรัฐเนี่ยจะมีการพิจารณาจัดอันดับของเราเนี่ยดีขึ้นไหม
ค่ะหวังว่าจะไปในทางที่ดีเพราะว่าจริงๆเนี่ยก่อนที่จะถูกปรับลดระดับนะต้องเรียนว่าในช่วง
ค่ะ
4-5 ปีที่ผ่านมาเนี่ยประเทศไทยเราทำงานหนักมากจริงๆนะคะ
ค่ะ
หนักมากจริงๆแล้วก็ทำงานกันแน่นแฟ้นมากทั้งภาครัฐภาคเอกชนภาคประชาสังคมแล้วก็พอถูกปรับลดระดับมาเนี่ยสิ่งแรกที่กระทรวงการต่างประเทศแถลงการไปก็คือเราไม่อาจจะรับได้เพราะว่าเราตั้งใจทำงานกันจริงๆแต่ก็อย่างไรก็ตามเนี่ยทางสหรัฐเมื่อมีข้อเสนอแนะมาแล้วเนี่ย
ค่ะ อืม
เราก็ดำเนินการครบถ้วนแล้วค่ะแล้วเราก็ประชุมกันตลอด
ค่ะ
ก็ต้องเรียนว่า 100% นะคะที่เสนอมาแล้วก็เราก็ ทำตามที่แนะนำไปทุกอย่างค่ะ
อืม ค่ะอืมแล้วก็เนื่องในวันต่อต้านการค้ามนุษย์เนี่ยนะคะเห็นว่าทางพมจะมีการจัดงานด้วยส่วนนี้มีรายละเอียดยังไงบ้างคะ
ค่ะก็ขอบคุณที่ถามเรื่องนี้นะคะปกติเนี่ยทุกวันที่
ค่ะ
5 มิถุนายนของทุกปีนะคะ
ค่ะ
ประเทศไทยก็จะเป็นวันต่อต้านการค้ามนุษย์ทีนี้ในปี 2565 ปีนี้เนี่ยเราจะจัดงานตรงกับวันจันทร์ที่ 6 มิถุนายนที่ตึกสันติไมตรีทำเนียบรัฐบาลนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งท่านนายกรัฐมนตรีท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาท่านก็รับเป็นประธานในพิธีเรียบร้อยแล้วนะคะ
ค่ะ
เราจัดภายใต้แนวคิดที่ว่า No Victims No Tears นะคะก็คือว่าเราเนี่ยทำหน้าที่ในการซับน้ำตาผู้เสียหายมามากแล้วนะคะ
ค่ะ
เราก็เป้าหมายก็คือว่าเราไม่ต้องการให้มีผู้เสียหายแล้วเราจะได้ไม่ต้องซับน้ำตากันแล้วนะคะ
ค่ะ
ทีนี้กิจกรรมในงานเนี่ยค่ะก็จะเป็นเรื่องของการท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยท่านก็จะมอบนโยบายเป็นปาฐกถา เรื่องเกี่ยวกับนโยบายในเรื่องของการป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์ค่ะ
ค่ะ
ก็จะมีการมอบรางวัลนะคะให้กับผู้ปฏิบัติงานด้านการป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์ดีเด่นหน่วยงานที่ทำหน้าที่ในการป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์ดีเด่นรวมถึงในปีนี้ก็จะมีพิเศษเพราะว่าเรามีเยาวชนไทยนะคะที่ลุกขึ้นมาทำงานในเรื่องของการรณรงค์ป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์ก็จะมีการมอบรางวัลให้กับเยาวชนดีเด่นด้วยนะคะ
ค่ะ
ซึ่งจะมีผู้รับรางวัลทั้งหมด 14 รางวัลค่ะ
ค่ะ
แล้วก็มีการแสดงนิทรรศการนะคะเรื่องเกี่ยวกับการปราบปรามดำเนินคดีค่ะการป้องกันและการคุ้มครองผู้เสียหายจากการค้ามนุษย์แล้วก็มีเรื่องของการนำผลิตภัณฑ์จากผู้เสียหายจากการค้ามนุษย์เนี่ยมาให้ชมแล้วก็มีจำหน่ายด้วยนะคะ
ในส่วนของการจัดงานวันต่อต้านการค้ามนุษย์เนี่ยประชาชนจะสามารถติดตามหรือว่าจะมีส่วนร่วมด้วยได้ยังไงบ้างคะ
ค่ะก็สามารถเข้าไปในเพจนะคะของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะคะเพราะว่าการจัดงานครั้งนี้เป็นรูปแบบของการจัดงาน2ระบบค่ะระบบหนึ่งก็คือว่าเข้าไปที่ทำเนียบรัฐบาลนะคะแต่ว่าประชาชนเนี่ยสามารถเข้าไปชมในไลฟ์สดได้นะคะของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ค่ะก็จะเริ่มไลฟ์กันตั้งแต่ 8 โมงเช้าของวันจันทร์ที่ 6 มิถุนายนนะคะ
ค่ะ
หรือว่าท่านใดที่สนใจที่จะเข้ามาร่วมงานหรือว่าอยากจะเป็นส่วนหนึ่งเนี่ยนะคะก็สามารถที่จะโทรศัพท์เข้ามาถามที่ 1300 ได้เช่นกันค่ะ
คือก็จะเห็นได้ว่าในส่วนของภาครัฐเนี่ยนอกจากจะมีการปราบปรามแล้วก็คุ้มครองผู้เสียหายจากการค้ามนุษย์แล้วในภาคส่วนของประชาชนนะคะจะมีส่วนในเรื่องนี้ยังไงบ้างคะ
เชิญค่ะ ค่ะก็ต้องเรียนว่าเรื่องการป้องกันและแก้ไขปัญหาการค้ามนุษย์เนี่ยเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวเรามากนะคะแล้วก็เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับตัวของเราเองเลยนี่แหละนะคะดังนั้นเนี่ยก็อยากให้ประชาชนนะคะที่สงสัยเนาะหรือว่าพบเห็นการกระทำอะไรก็ตามที่อาจจะเป็นมิติเรื่องการค้ามนุษย์
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งการแจ้งเบาะแสเนี่ยก็สามารถที่จะโทรศัพท์เข้ามาที่สายด่วน 1300 ศูนย์ช่วยเหลือสังคมของกระทรวงพม.ซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นสายด่วนที่โทรได้ 24 ชั่วโมงนะคะมีเจ้าหน้าที่รับสายอยู่ตลอดนะคะ
ค่ะและวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณท่านรองปลัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์คุณแรมรุ้งวรวัฒน์ที่มาให้ข้อมูลกับเราในวันนี้นะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะขอบคุณ